เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการติดตั้งเครื่องเล่น Android ของMitsubishi Triton คันนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอหลักนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปุ่ม control สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะเป็นสามารถเล่น YouTube ดู map ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ 9 นิ้วนะครับ สามารถดู YouTube ดู map แล้วก็ รองรับกล้องที่เหตุการณ์หน้าหลังและกล้องถอยได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ อยากทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 ครับ ในบริษัทระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะผม Mitsubishi นะครับ Triton นะครับมาทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับทดแทนเครื่องเล่นเดิมที่เสียไป นะครับอันนี้ก็หน้าจอไม่ติดนะครับ จอดับมานะครับ ก็บางต้นลูกค้าบอกว่ามีกล้องถอยด้วยนะครับ แต่ตอนนี้กล้องถอยไม่ขึ้นนะครับ ผมไม่สามารถ test อะไรได้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ จอก็จะเป็น 9 นิ้วนะครับ ก็ ของใหม่ก็จะเป็น 9 นิ้วแล้วก็สามารถดู YouTube ดู map รองรับในเรื่องของ เสียงเพลงนะครับที่ดีขึ้นนะครับ กล้องนะครับก็ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต้องดูบรรยากาศการติดตั้งนะครับ เครื่องเล่น Android ของ Mitsubishi Triton คันนี้กันครับ